เรียกผู้ร้ายมาจัดการ จัดการใครวะ ศัตรูปรากฏตัว เฮ้ย ชิบหาย เอวิ่ง หมดแม็ก ครึ่งหลอดท่านผู้ชม หมดแล้วว่ะ ชิบหายแล้วโดนเล่นท่านผู้ชม โอ้โห ไปซะดีกว่าแม่ง ลากไปโดน ยิงได้สองมาตรงนี้ โอ้โห ใครก็หยุดพี่ไมาอยู่ แต่ดูตัวนี้นะ นี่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 บอกแล้ว4เลย 42 วิไม่ต้องแล้วน้อง พี่มานี่ต้องส่งบอทมาเลย เอาละนับถอยหลัง 5 4 3 2 ไปเลย ถูกต้องแล้ว GM ขอบคุณที่ส่งบอทมาให้เราไอ้หุ้ยขอบคุณบอททั้งนั้น
สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาตัวรอดสู้กับบอทอย่างมีสไตล์ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ เราอยู่ในเกม Free Fire ลงมาแล้วเว้ย คนสวย คนสวยวันนี้ร้อนนิดนึง ไม่โป๊นะ อย่าว่ากัน ลงครับท่านผู้ชม วันนี้เล่นแรงนะครับ ผมอาจจะขึ้นโก4ใช่ไหมเป็นโก5ใช่ไหมแล้วก็เป็นโก6เฮ้ย มาถึงก็หยอกเขาอีกแล้ว วันนี้พี่จะยิงจัดหนักจัดหนัก พี่บอกแล้วทุกคลิป ทุกคลิปพี่ต้องจัดหนัก เฮ้ย เงินทองเพียบ ใช่ไหมมันต้องใช่แน่ มันคือ เรียกผู้ร้ายมาจัดการ จัดการใครวะ ศัตรูปรากฏตัว เฮ้ย ชิบหาย เอวิ่ง เฮ้ย กูนึกว่าเรียกมาช่วยกู <laughs> เรียกมาจัดการกู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว ท่านผู้ชม ช่วยด้วย ท่านผู้ชมมาเล่นผมแล้ว ปืนยังไม่มีเลย แม่งเอ้ย เดิมๆยิงกับคนยิงกับบอทก็ป่วนอยู่แล้ว มีอะไรมาอีก เก็บ เอาเฮ้ยโดนเล่นโดนเล่นเลือดลด ท่านผู้ชม เลือดลดแล้ว เลือดลดแล้ว ปืนแกะอกปืนแกะอกโดนเล่น โดนเล่นครับท่านผู้ชม แสดงว่าถ้าเรายิงมันได้นี่เราต้องได้ของดีแน่นอนครับโอ้ยแล้วก็เปลืองลูกด้วย เปลืองลูกไม่ว่าเลยครับ มันจะเรียกคน ยิงยิงยิง ยิง เฮ้ยมันก็ยุบเยอะ ยุบเยอะ หมดแม็ก ครึ่งหลอดท่านผู้ชม หมดแล้วว่ะ ชิบหายแล้วโดนเล่นท่านผู้ชม โอ้โหไปซะดีกว่าแม่ง เปลืองลูก น้องๆพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ พี่ๆด้วย ว่ายิงได้แล้วได้อะไรดี มันคุ้มไม่คุ้ม เอ้าหมดกันไม่โดน ไม่เอาดีกว่า ไป มันก็กลับเข้าไปนอนแล้วครับ เราก็พันแผล ให้เปลืองกระสุนซะเปล่า แล้วมีใครมาท่านผู้ชมมีคนมา มีคนมา มีคนมา พี่ขอโทษนะ พี่เล่นแรงพี่ต้องการแต้ม มันกลับไปนอนเรียบร้อยแล้วครับ ไอตัวนั้น แหมไม่น่าไปเปิดมันเลยกล่องนั้น เฮ้ย หานี่ เราก็นึกว่าเงินทองไหลมาเทมา เนี่ยของจริงเงินทอง ไหลมาเทมาด้วย กองเบลเลอร์เลย ตอนนี้ผมต้องการกระสุนพิเศษนะครับให้กับปืนไก่โอ๊กเฮ้ย SCAR-L SCAR-L ทองด้วย เอ้ยเปลี่ยนเว้ย นี่แหละคุณค่าที่ดิฉันคู่ควร ทีนี้งานเข้าแล้วครับท่านผู้ชมเข้าวงดีกว่าครับวงจี้ตูดมาแล้วเดี๋ยวจะตายซะเปล่าๆ ระหว่างทางเห็นเพื่อน
Double kill.
ร่วมเครื่องบินเดียวกัน ขอบคุณนะบอทนะ ยิงง่ายๆลูกว่านอนสอนง่าย แต้มทั้งนั้น เฮ้ยมีจุดแดงครับมีจุดแดงทางซ้ายเก็บของแป๊บหนึ่งผมต้องการลูกกระสุนอย่างมาก เฮ้ยใครยิงกันปุ้ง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 เฮ้ยยิงเหมือนคนเลยท่านผู้ชม เฮ้ยคนหรือเปล่า ใครยิงเก่งสุด ใครยิงเก่งสุดโดน
Triple kill.
3แล้วครับท่านผู้ชม ไปดูครับไปดูครับเผื่อมันมีของดี เอ้ยจะมีของอะไรบ้างแบ่งข้าด้วย ก็ถือว่าใช้ได้ของดี เข้าวงแล้วดู skin หน่อยครับดูหมวกที่ซื้อด้วยเฮ้ยคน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 โอ้โหเด็ดขาด
Quadra kill.
ปืนไก่โอ๊กดูใหม่ดูใหม่ นี่ เธอสวยแหมร้องเพลงแล้วเว้ย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส แหมเล่นแล้วกระชุ่มกระชวย ยอกยอก 4 คนเองครับท่านผู้ชมไปต่อครับ ลากไปโดนโดนยิงยิงยิง ยิงได้2มาตรงนี้
Unstoppable.
โอ้โหใครก็หยุดพี่ไมาอยู่เฮ้ยมีทั้งนี้ครับท่านผู้ชมยิงยิงลากลากเอาหนีหนีหนีลากลากเฮ้ยทำไมยิงนานวะปิงปิงต้องเป็นที่ปิงไม่ใช่ของผม
Rampage.
ปิงครับปิงเน็ตแต่ดูตัวนี้นะนี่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 บอกแล้ว 4เลยโอ้โหตัดกลับมา4ท่านผู้ชม
Spree.
ปะเข้าวงต่อครับ เกลื่อนน่ะของเกลื่อนน่ะ สายตาอันแหลมคมแหลมคมแหลมคมเฮ้ยแตกไปเองเคาะหน่อยเคาะหน่อยเฮ้ยจะตายแล้วแดง2ทีเนี่ยเฮ้ยปิงปิงเน็ตแน่นอน
Killing spree. Killing spree.
โธ่ก็จะตาย แหมถ้าเน็ตดีๆนะผมเก็บไปแล้วนานนมแล้วนี่ไงดอยตัวนี้มันเจ็บมาจากไหนวะ2ทีเอง
Killing spree.
เฮ้ย11แล้วครับท่านผู้ชมขึ้นหลัก10อีกแล้วเฮ้ย GM เฮ้ยข้างหลังก็มาครับท่านผู้ชมวิ่งอะไรวิ่งอะไรจะวิ่งอะไรหงายท้องไป
Spree.
โอ้โหส่งกรรมบาลเลยครับคนนี้แหมยิง10กว่าทุกนัด19เงี้ย18เงี้ย28มีอยู่คลิปหนึ่ง เบื่อจริงเลย GM ขอแบบยิงเข้าๆอ่ะ จัดมาให้ผมที12แล้วเนี่ยพูดแล้วโอ้โห หมู่บ้านนี้มีใครไหมมีใครจะเอากับพี่ไอ้ขี้คุยชิบหายเลยเล่นมา2 เดือน <laughs> ไปครับท่านผู้ชมเก็บปืนวิ่งขอบคุณนะครับน้องที่สอนพี่ ทุกท่านเลย มีเสียงยิงมีเสียงยิงมีเสียงยิง ใครจะยิงแข่งกับพี่เฮ้ยเหลือ11คนแล้วครับท่านผู้ชมเอ็งยืนเฉยก็โดนสิ ยืนเฉยก็โดนเฮ้ยมันติดอะไรวะกระทะ อุ้ยใครยิงพี่วะอุ้ยเจ็บหนักเดี๋ยว โอ้ยเอาอีกแล้วเข้าข้างหลังเบื่อจริงเลยหาเอ้ย คอยจะเข้าข้างหลัง มาพี่พันแผลเสร็จแล้วน้องเมื่อกี้ใคร มาล่วงให้หมดเฮ้ยเน็ตท่านผู้ชมเห็นไหมเน็ตบอกแล้วมันเป็นที่ฝนตกฟ้าร้องเนี่ยดูโอ้ยนี่ขนาดฝนตกฟ้าร้องเนี่ยพี่ยิง15แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปเติมเลือดแป๊บนึงฝากไปก่อนเถอะแม่งเมื่อกี้คนบานเลยครับท่านผู้ชม พันแผลแป๊บนึงพันแผลแป๊บนึงเฮ้ยบานหน้าต่าง บานหน้าต่างพี่เห็นนะ เอ็งเอาไงเอ็งเอาไงเหลือ3แล้วท่านผู้ชมงานง่ายแล้วครับเหลือ2แหมเมื่อกี้ชุลมุนเลยครับตรงนี้เอ้ยให้เราตกใจซะงั้น ใครปัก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 อะไรปักปักปักอะไรเฮ้ยมาละหัวใจรัวๆนิ้วโป้งรัวๆไม่ต้องเก็บนะครับท่านผู้ชมเหลือ1-1บอกกงหามันก่อนมันอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหน เฮ้ยหามันชาติหนึ่งแล้วครับไม่เจอเลย มันอาจจะเป็นแบบ player ซุ่มอยู่ก็ได้นะครับในบ้าน พอเข้าไปก็บังหลังแตก มันต้องใช่แน่ผมดูแล้วอ่ะ มันอาจจะเล่นขอบวงหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงโอ้ยอยู่นี่จริงด้วยไม่ได้ทันพี่หรอก แหมพี่ลางสังเห่าบอกว่าอยู่ข้างหลังพี่เลยกลับมาดู เท่าไหร่นะไม่ทันดู กี่ตัวก็ไม่รู้ เอ้ย18 18ด้านซ้ายไงเห็นเลยสังหาร18ยังโหดนี่ไงนี่ไงโก4แล้วไปโก5อ้าวไม่ใช่โก6ด้วยแพตตินัม1โอ้ย บอกแล้วพี่โหดพี่โหด โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวยังไงแพตตินัมผมว่าเดือดมีตึงกว่านี้นะครับไว้เจอกันจ้ะ